FIT U Academy เป็น community ที่จะสอนคนทำธุรกิจ ซัพพอร์ตคนตัวเล็กที่มีฝันใหญ่ สิ่งที่ FIT U Academy จะ provide หรือว่าให้ value ผู้คนเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนดักแด้ทำให้มันเติบโตไปเป็นผีเสื้อ ในรากฐานขององค์สี่ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้จริง องค์สี่เนี่ยประกอบไปด้วยการเรียนรู้ทางร่างกาย การเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ การเรียนรู้ทางอารมณ์ และการเรียนรู้ทางสติปัญญา การเรียนรู้ทางร่างกายเราจะส่งมอบผ่านน้อง Fit U ที่ไม่ได้มีแค่โปรตีน แต่ว่ามีสารอาหารครบถ้วนที่เป็นพลังกายพลังใจที่ดีให้ร่างกายและสมองนะคะ ส่วนการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยเราจะส่งมอบผ่านการ coaching ส่งมอบ DNA และ mindset ดีๆนะคะ ส่วนการเรียนรู้ทางด้านอารมณ์และสติปัญญาเนี่ยเรามีคอร์ส training มากมายหลายรูปแบบที่จะพัฒนาตัวเองได้รอบด้านให้ทุกๆคนเลยค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า lifelong learning ไหมคะ ตอยคิดว่าตราบใดที่โลกเราเนี่ยเปลี่ยนทุกวัน พฤติกรรมคนเปลี่ยนทุกวัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเรียนรู้เกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อเราโฟกัสการเป็น Academy การช่วยเหลือคนให้เติบโต สอนเทคนิคหรือว่าแชร์โน้ตฮาวการทำธุรกิจ การได้เปลี่ยนดักแด้เป็นผีเสื้อจริงๆ ตอยคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุดเลย ตอยเพิ่งไปเรียนคอร์ส NLP Coaching มา เพื่อนร่วมห้องของตอยอายุ 65 แล้วตอยก็ appreciate มากที่เพื่อนร่วมห้องแต่ละคนคือแบบอายุ 50 บ้าง 65 บ้าง variety มากๆเลยตอยเลยรู้สึกว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ มันอยู่ที่แบบ mindset ของเราเลยค่ะ เหมือนแบบมองตัวเองว่าเราพัฒนาตัวเองได้ตลอด มันก็จะไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่ง mission ของ FIT U Academy เหมือนที่ตอยบอกคือ เราต้องการเปลี่ยนดักแด้ให้เป็นผีเสื้อ ไม่ว่าจุดจบของผีเสื้อตัวนี้จะเติบโตในบ้าน Fit U หรือจะเติบโตนอกบ้าน Fit U มันคือสวยงามทั้งนั้น เพราะว่าเรา FIT U Academy ได้ achieve goal ในการปั้นทุกคนจากดักแด้ให้เติบโตไปเป็นผีเสื้อพร้อมโบยบินตามความฝันมีปีกอันสวยงามแล้วค่ะ ด้วยความที่เป็นคนชอบเรียน ตั้งแต่เรียนจบจนยันวันนี้ก็คือหาเรียนไม่หยุด พอยแรกคือตอยชอบเรียน พอยสองคือตอยสร้างธุรกิจจากศูนย์จริงๆ ตอยก็เลยจะแนะนำได้จากประสบการณ์ตรงเลยว่าสิ่งที่ตอยไปเรียนมา ตอยจะเอามาอุดรอยรั่วตรงไหนได้บ้างของ pain point ของคนที่อยากทำธุรกิจ ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนรู้เนี่ยตั้งแต่เรียนจบยันปัจจุบันเนี่ยตอยก็เรียนทุกๆอย่างที่ตอยอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นnutrition science NLP coaching เรียน marketing เรียน branding เรียนยิง ad คือทุกแขนงอะคือตอยเรียนมาหมดแล้ว พอตอยสร้างธุรกิจเองจากศูนย์นะคะ ตอยก็จะเข้าใจมากๆว่าตรงไหนเนี่ยที่มันยากมากๆ แล้วช่วงไหนที่มันควรจะมี skill เนี้ยแล้วมันจะทำให้ง่ายขึ้น ดังนั้นเนี่ยคือรู้ผิดรู้ถูก เพราะว่าลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว เราก็เป็นคนที่ชอบตกตะกอนด้วย ชอบเอามาแชร์ ชอบจัดระเบียบความคิดตัวเองอะให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นตอยก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าทุกๆสิ่งที่ตอยได้แบบเล่าเรียนมาแบบมูลค่าเหยียบล้านอะกับประสบการณ์ของตอยที่ปั้นธุรกิจจากศูนย์มาหลายครั้งแล้วตอยคิดว่า2สิ่งเนี้ยตอยจะเอามา blend รวมกัน แล้วก็ เตรียมเป็นหลักสูตรเพื่อเป็น shortcut เป็นสนามที่พร้อม support คนตัวเล็กที่มีฝันใหญ่ทุกๆคนให้ได้ประสบความสำเร็จแบบที่ตัวเองต้องการแน่นอนค่ะ สิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่จะเป็น key success factor หรือจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อะคือการมีสนามแรกที่ถูกต้องเหมือนคล้ายๆที่เขาบอกนั่นแหละว่าถ้าอยากเก่งขึ้นงานแรกต้องเลือกหัวหน้า อันนี้ถ้าในมุมการทำธุรกิจอะค่ะก็คือต้องมีสนามแรกที่เป็นเหมือนสนามรบที่ทำให้เราแบบเฮ้ยกล้าลุยกล้าเสี่ยง อันนี้จากประสบการณ์ตรงของตอยอะสนามแรกของตอยอะตั้งแต่วันแรกที่เรียนจบตอยได้มาทำ SOS แล้วตอยก็ได้ทำกับหุ้นส่วนที่เขาเป็นโตกว่าตอยหมดเลย แล้วเขาก็เป็นคนเก่งทั้งนั้นตอยก็เลยได้เรียนรู้จากเขาเยอะตอยได้ลองผิดลองถูกลองทำจนตอนแรกก็กลัวแล้วก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันกลายเป็นความมั่นใจมากขึ้น แล้วตอยก็เลยกล้าออกมาทำ FIT U เริ่มต้นคนเดียว เพราะว่าตอยมั่นใจแล้วว่าตอยมีประสบการณ์แล้ว ตอยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของโรเบิร์ตคิโยซากิที่เขาเป็นคนเขียนพ่อรวยสอนลูกเขาก็บอกว่าสนามแรกของเขาอะคือโรงเรียนการบิน คือโรงเรียนการบินอะมันทำให้เขาไม่กลัวแม้แต่ความตาย ดังนั้นเนี่ยพอเขาแบบไปเลเวลนั้นแล้วเขาบอกว่าพอเขาเรียนจบจากโรงเรียนการบินปุ๊บอะเขาออกมาเขากล้าลุยกล้าล้มกล้าเสี่ยงสุดๆในโลกธุรกิจกับการเงิน ตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ success มากจนเขียนหนังสือเรื่องการเงินสอนคนทั่วโลก พิมพ์มาแล้วกี่ร้อยครั้ง ดังนั้นบอกเลยว่าสนามแรกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และต้องเลือกสนามแรกที่จะทำให้เราเติบโตได้จริงๆ มันเลยมีอีก skill หนึ่งที่ทำให้ตอยอยากรู้มากขึ้นไปอีกว่าเราจะทำยังไงให้คนคนหนึ่งมันแบบเปลี่ยนไปเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้ถึงตัวตัวเองด้วย ตอยก็เลยได้มีโอกาสไปลงเรียน NLP Coaching หรือว่า Neuro Linguistic Program ก็คือเหมือนเป็นภาษาที่ใช้คุยกับสมองไปยันระดับจิตใต้สำนึก เพื่อจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อปลดล็อกทุกขีดจำกัดให้ทุกคนเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมีความสุขในแง่ของทั้งสุขภาพ การเงินความสัมพันธ์ แล้วก็ด้านการงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่แบบพอเราอินแล้วเราก็ศึกษาลึกจนรู้สึกว่าเราอยากเอาทุกอย่างที่เรารู้เนี่ยมาทำให้มันเกิดเป็นรากฐานที่สำคัญขององค์สี่ที่จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาบ้าน FIT U Academy เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงเป็นตัวเองที่มีชีวิตใหม่ได้จริงค่ะ มีโค้ชคนหนึ่งที่เขาแบบโค้ช CEO แล้วก็บริษัทใหญ่ๆมาทั่วโลกเนี่ยเขาบอกไปว่า the fastest way to become successful เนี่ยคือวิธีที่เร็วที่สุดในการประสบความสำเร็จอะคือการ modeling ก็คือมีต้นแบบที่ดี ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้เกิดในสนามแรกของทุกคนใน FIT U Academy เนี่ยคือเราจะมีต้นแบบที่ดีที่เราเนี่ยได้ทดลองแล้วว่าอะไรที่ทำแล้ว work อะไรที่ทำแล้วไม่ work พร้อมจะแชร์ให้ทุกคนแบบไม่มีกักเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตอยอยากทำ FIT U Academy ขึ้นมานะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็หลาย ๆ คนที่บางทีทักเข้ามาถามตอยเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยทำให้ตอยเห็นได้ชัดเลยว่ามีน้องๆ รุ่นใหม่อีกหลายคนอยากทำธุรกิจแต่ว่ายังมีความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวเสี่ยง กลัวไม่มีเวลา เดาในตัวเองว่าฉันจะทำได้ไหม ต้องลงทุนเยอะก็มีความกลัวเกิดขึ้นนะคะ เราก็บวกกับตัวตัวเองเนี่ยตอยสร้างธุรกิจจากศูนย์เนี่ยมาหลายรอบแล้ว คือมีทาง FIT U แล้วก็จากฝั่งธุรกิจเสื้อผ้าด้วยเราก็เลยเข้าใจมากๆบวกกับเราเองเป็นคนชอบตกตะกอนก็เลยเข้าใจว่าตลอดการเดินทางของการทำธุรกิจอะเฮ้ยมันไม่ง่ายนะ มันยาก แล้วมันก็โคตรโดดเดี่ยวเลย บางทีหลายๆคนมองเข้ามาหาเราอาจจะเห็นว่าบ้าหรือเปล่าทำไมคนอื่นเขาก็ไปเที่ยวเล่นกันทำไม you เอาแต่นั่งทำงาน จะมีใครเล่าที่เข้าใจเราเท่าเรา <laughs> คือบางทีสิ่งที่เราทำอ่ะทุกคนไม่ได้เข้าใจเรา ไม่ได้มีคนที่พร้อมจับมือไปกับเรา อันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจมาก แล้วมันเป็นสิ่งที่ตอยโหยหามาตลอดในการทำธุรกิจเพราะรู้สึกว่าการที่มีเพื่อนร่วมไปกับเรา หรือมีคนที่แบบคอยบอกทางเราตลอดอะมันเป็นสิ่งที่แบบ โคตรมีคุณค่าเลยอะแต่ว่าในเส้นทางการเดินของนักธุรกิจจริงๆอะมันไม่มีคนที่จะมาแบบชี้ทางให้เธอตลอดเวลาว่าเธอไปทางนี้สิ เดี๋ยวเธอจะเจอภูเขานะ เดี๋ยวเธอจะเจอน้ำตกนะ คือมันไม่มี เราต้องเดิน ต้องเรียนรู้ ต้องล้มเอง ลองผิดลองถูก ต้องตรัสรู้ด้วยตัวเองว่า ตอนนี้เรา skill อะไรเราขาดไป เราต้องเติม skill อะไร แล้วก็เวลาเราไปโรงเรียนอะไรค่าคอร์สค่าเรียนของตอยเนี่ยตอยว่าแตะล้านแล้วเพราะว่าตอยชอบเรียนอยู่แล้วตอยก็ลงทุนตรงนี้ตลอด แล้วก็ความเสี่ยงในการลงทุนอีก ลงทุนทำธุรกิจก็คือหลักล้านไม่ใช่ล้านเดียวแต่หลายล้าน ดังนั้นเนี่ยทุกความเสี่ยงทุกความยากเนี่ยเราแบกรับเองทั้งหมดนะคะเขาถึงบอกไงว่าบางทีพวก CEO เนี่ยแหละคือเป็นแบบมีอาการไบโพล่าเพราะว่ามันต้องมีแบบหลายอย่างที่ต้องรับมือกับตัวเองให้ได้ ดังนั้นเนี่ย pain point ทั้งหมดเนี่ยคือตอยเข้าใจมากๆตอยเข้าใจสิ่งที่ตอยเจอมา แล้วตอยก็เข้าใจ pain point ของคนที่เขาไม่กล้าเข้ามาทำว่าทำไมเขาถึงไม่กล้า โอกาสตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ตอยเห็นตอยก็เลยอยากสร้างขึ้นมาเป็นระบบ FIT U Academy ที่จะเป็นเหมือนแบบสนามพร้อมกับอุดทุกรอยรั่วที่ตอยเจอมา เพื่อเตรียมความพร้อมในสนามเนี่ยให้คนทุกคนที่อยาก ทำธุรกิจอยากเริ่มแต่ไม่กล้าเนี่ยได้มีสนามแรก ให้เขาได้ลองให้เขาได้เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นใจ ต้องบอกก่อนว่าตอยเป็นคนชอบเรียนมาก คือรักเรียนเข้าเส้นเลือด <laughs> คือตั้งแต่เด็กๆอะค่ะชอบเรียนมากตั้งแต่อยู่เตรียมอุดมแล้วก็เข้ามหาลัยเข้าจุฬาเนอะก็คือชอบเรียนมากแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะแบบอยากได้เกรด4อยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคือแค่รู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้เราตอยอะเคยมา revise ชีวิตตัวเองว่ามันมีอะไรบ้างที่เราทำอย่างต่อเนื่องจนมาถึงทุกวันนี้ พบอยู่เรื่องเดียวก็คือการเรียน เพราะว่ามันมีรูปอะตั้งแต่แบบมัธยมตอนสอบก็ตั้งใจอ่านหนังสือตลกมากตอนมหาลัยอะตอยอะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วตอนนั้นเป็นช่วงสอบอยู่ปี 4 แล้วตอยอะก็คือตอนรถคว่ำคือไม่รู้ตัวแต่พอตอนตื่นขึ้นมาหมออยู่ข้างเตียงตอยก็เขย่ามือหมอว่าหมอคะหมอคะหนูยังสอบไม่เสร็จคือแบบแล้วหมอก็ทำหน้าแบบ <gasps> หมอคงคิดในใจว่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงอยู่บนเตียงสภาพแบบนี้ฟันหลอสองซี่แล้วก็หลังหักอีกอย่างเงี้ยแต่ว่าตอยอะแค่รู้สึกว่าเหมือนเรารักเรียนมากจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยที่จะ ทำให้เราไม่รักเรียนได้อะ <laughs> คือก็เลยรู้สึกว่าตอยอะชอบเรียนอยู่แล้วโดยส่วนตัวนะคะแล้วตอยก็ชอบแชร์ด้วย คือตอยอะก็มีความสุขในการแชร์ คือตอยคิดว่ามันเป็น sweet spot อันนึงของตอยเลย คือเป็นสิ่งที่ตอยมี passion แล้วเราก็ทำมันได้ดี แล้วมันก็มีคุณค่าต่อผู้คน คือตอยก็จะชอบแชร์ผ่าน story แล้วตอยก็มีกลุ่มใน Open Chat นะคะ เรียนกับตอย แล้วตอยก็มี Facebook Page ที่ชื่อว่าเรียนกับตอย แล้วก็ผ่านช่องทาง YouTube หรือ TikTok ต่างๆ เวลาเราได้เรียนรู้อะไรก็ชอบเอามาแชร์ แล้วตอยก็ทำเรื่อยๆ ตอยก็ค่อนข้างเห็น feedback ว่าคนเขาก็เห็นว่าสิ่งที่เราแชร์มันมีคุณค่า แล้วตอยก็มีการจัด free event ของ Fit U นะคะ เวลามีการจัด ก็เราก็เห็นว่าเฮ้ยมันสามารถแบบดึงดูดคนเข้ามาได้เยอะมากๆในระยะเวลาอันสั้นจากการที่เราแชร์โน้ตฮาวในการปั้นธุรกิจแชร์สิ่งที่เราได้เรียนรู้ คือตอยรู้สึกว่าคนก็คือดูสนใจกับสิ่งที่เราแชร์แล้วมันมีประโยชน์กับคนอื่นจริงๆ จนมีวันหนึ่งค่ะ มีคุณแม่คนหนึ่งเหมือนทักตอยมาบอกว่าเขาชอบกระบวนการคิดของตอยมากๆเลย เขาบอกว่าอยากให้ตอยไปเป็นครูที่ปรึกษาให้ลูกของเขาเพราะลูกของเขาอยากทำธุรกิจทุกอย่างสะสมกันจนรู้สึกว่าเราคิดว่ามันอาจจะเป็นทางที่เราสามารถช่วยคนอื่นได้ ก็เลยคุยกับทีมว่าlet's do it FIT U Academy ค่ะ ชื่อของเราเนี่ยก็บอกเราเนอะว่าเป็น Academy ทุกๆ คนที่เข้ามาในบ้านของเรานะคะตั้งแต่เป็นลูกค้าทั่วไปเลย ก็จะได้รับโอกาสนะคะในการเข้ากลุ่มปิดเป็น Training Course พัฒนาตัวเองรอบด้าน ตั้งแต่การมี Entrepreneur Mindset skill การทำคอนเทนต์ การสร้าง Personal Branding skill การขาย สอน how to be productive คนมาแชร์ประสบการณ์มากมายต่างๆเนี่ยคือจะได้เรียนรู้แบบพัฒนาตัวเองรอบด้านครบองค์4จริงๆค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็น tier ของ FIT U Buddy ที่กินชอบบอกต่อแล้วได้เงินเนี่ย ก็จะมี Exclusive Training สำหรับ FIT U Buddy ด้วย ที่จะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสร้างทีมการบอกต่อให้แข็งแรงมากขึ้น ตอนแรกอาจจะเริ่มจากเป็นรายได้เสริมจนวันหนึ่งมันอาจจะเป็นรายได้ประจำให้เขาได้นะคะ รวมถึงเนี่ยก็จะได้ร่วมกิจกรรมของ Fit U เป็นเวิร์กช็อปต่างๆ พัฒนาทักษะของแต่ละคนรอบด้านเช่นเดียวกัน และยังมี CSR ช่วยเหลือสังคมไปด้วยกัน มีการได้coaching นะคะ one on one กับตอยด้วยนะ แล้วก็ได้มีโบนัสพร้อมกับได้ไปเที่ยวกับ Fit U ด้วยค่ะ หรือถ้าเป็น Fit U Distributor หรือลูกค้าที่มีตลาดของตัวเองแล้วนะคะ อยากนำ Fit U เนี่ยไปกระจายบอกต่อเพิ่มนะคะ ก็จะมี benefit ให้ในส่วนของกำไรที่มากกว่านะคะ แล้วก็เราก็จะมี merchandise สนับสนุนการขายแล้วก็ช่วยโปรโมทให้คุณเพิ่มด้วยค่ะ ไม่แปลกที่ทุกคนจะไม่กล้านะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่เราจัดการกับความกลัวได้เนี่ย if you fear you have to face สถานเดียวเลยค่ะ ถ้าอยากให้ความกลัวหายไปต้องลงมือทำถ้าทำซ้ำไป 2 3 4 รอบเนี่ยความกลัวจะหายไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นความมั่นใจอย่างเดียวตอยถึงบอกว่าสนามแรกของการทำธุรกิจเนี่ยสำคัญมาก ต้องเลือกสนามให้ดี ต้องเป็นสนามที่จะส่งเสริมให้เราได้เติบโตและมี skill ที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตจริง ๆนะคะ ถ้าอยากทำธุรกิจแต่ยังมีความกลัวเนี่ยเลือกสนามแรกให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะแบบเฮ้ยเลือกสนามไหนดีก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน FIT U Academy นะคะ